นุ่งบิกินี่กลางหิมะ ถึงจะบอกว่าไปผิดเดือนสำหรับต้นหอมศกุนตลาที่เพิ่งจัดทริปไปเที่ยวประเทศฟินแลนด์ เพราะไม่ได้ศึกษาก่อนไปเที่ยวเพราะว่าเดือนนี้หิมะเริ่มละลายแล้ว ตามแคปชั่นที่บอกว่า อยากฟินเลยมาฟินแลนด์ ซึ่งเมษาคนไม่มาฟินแลนด์ เพราะมันจะไม่ฟินใช่กูมาผิดเดือนหิมะลายไม่เหมาะท่องเที่ยวมาทำไมอุทาหรณ์คราว หลังศึกษาก่อนนะหอมใช่พูดกับตัวเองอีกแล้วจะบ้าตาย 555 แต่ทริปนี้ก็ได้เห็นรูปสวยๆ พร้อมกับวิวสวยๆ และครั้งนี้ต้นหอมก็เปิดโหมดแซบแจกความสดใสใส่บิกินี่ท่ามกลางหิมะหนาวๆไปหลายช็อตกับแคปชั่นที่หลายก็ถึงกับต้องซูมว่า ห้ามคอมเมนต์ว่าอ้วน ห้ามซูมภาพ เพราะทำให้หมดและกระแตกับเจนนี่ก็ทำไม่ได้เทสที่สร้างกับร่าง ที่เป็นคลินิกลดความอ้วนเข้าได้กันเนอ และคนก็เข้ามากดไลค์กันเยอะมาก รวมถึงเหล่าดารายังเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมาก เช่นกระแตอาสยามคอมเมนต์ว่า เลิศโดดโดด555555555ชอบความแท็กหา นี่ชอบแบบเจ๊อเต็มไม้เต็มมือว่าไม่ได้ เจนนี่คอมเมนต์ว่า เห็นรูปและคิดถึงเลย แมทภีรนีย์คอมเมนต์ว่า ไม่อ้วนค่ะมีเนื้อมีหนังกำลังดี ดีเจพุทธคอมเมนต์ว่า เอาเอาหนาวนะ โยเกิร์ตณัฐชาคอมเมนต์ว่า หือมอมอมอเบนซ์ปุณยาพรคอมเมนต์ว่า โอ้ยย่อยแคปชั่น ปิงปองคอมเมนต์ว่า ฐานนม เจจิตาภาคอมเมนต์ว่า แม้ เอมณีรัตน์คอมเมนต์ว่า ดีดี